สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำพารวยเช่นเคยนะครับ ก็ยังไงขอฝากช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปสรุปผลคลิปเมื่อวานนะครับก็ คู่เต็งเรานะครับก็ จบที่ สามศูนย์ นะครับก็เจ้าไปนะครับ ก็สเต็ปเรานะครับก็ได้สเต็ปสองนะครับ สเต็ปห้าก็เกือบแตกนะครับคู่โบเดอร์กิมนะครับก็หิมะตกแรงนะครับแล้วก็หยุดชะงักไปแล้วก็เอารถไถมานะครับแล้วก็แข่งต่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับก็เลย อดสเต็ปห้าแตกนะครับเมื่อวานต้องเสียดายครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็จะไปวิเคราะห์บอลเป็นบอล เซเรียอานะครับ เมื่อวาน list บอลสดผมก็ เข้าสิบสามนะครับพลาดเพียงสองนะครับก็ลงไว้ทั้งหมดสิบห้าคู่นะครับ ส่วนปิดเพชรก็เข้าเกือบหมดทั้งคู่นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปวิเคราะห์บอลเป็นบอลเซเรียอานะครับคู่ระหว่างเวโรน่านะครับพบเอมโปลีนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับเรทราคาเริ่มต้นมาที่ปอนะครับ ราคาสูงอยู่ที่ สามนะครับตอนนี้แต่ว่ากดราคาสองลูกครึ่งควบสามนะครับตอนนี้เบี้ยจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับก็กดได้นะครับ ก็กดราคาสองลูกครึ่งควบสามครับได้ลุ้นนะครับถ้าจบสามเม็ดนะครับได้กินครึ่งนะครับ ก็เจ้าบ้านนะครับมาในแผนสาม สี่ สอง หนึ่งนะครับ ส่วนเยือนนะครับเอมโปลีมาในแผน สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับ ก็ผลงานค่อนข้าง เป็นบอลกลางตารางทั้งคู่นะครับเราจะไปดูตารางคะแนนก่อนนะครับ เจ้าบ้านเวโรน่านะครับแข่งสิบสองนัดนะครับชนะสี่เสมอสี่แพ้สี่นะครับ ได้ถึงยี่สิบห้าลูกนะครับแข่งสิบสองนัดนะครับเสียก็เยอะเช่นกันนะครับยี่สิบเอ็ดลูกนะครับ แต้มก็มีสิบหกแต้มนะครับส่วนเอมโปลีนะครับแข่งสิบสองเช่นเช่นกันนะครับก็ชนะห้านะครับเสมอหนึ่งแพ้ถึงหกนะครับ ได้ถึงสิบแปดลูกนะครับเสีย ยี่สิบสามครับมีสิบหกแต้มเท่ากันนะครับวันนี้ก็จะเป็นบอลสูสีนะครับก็ถือว่า เป็นบอลบุกได้ทั้งคู่นะครับ แต่ราคาตอนนี้เวโรน่าต่อไปถึงครึ่งครบลูกนะครับไหลไปนะครับ ก็เราจะไปดูสถิตินะครับ สถิตินัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับก็แพ้เฮ้ยขออภัยนะครับเสมอให้นาโปลี หนึ่งหนึ่ง นะครับก็นาโปลีต่อถึงลูกควบนะครับ ก็โดนใบแดงสองคนนะครับก็ยังเสมอได้นะครับเล่นในบ้านนะครับเวโรน่าค่อนข้างดีนะครับจากห้านัดล่าสุดนะครับ ส่วนเอมโปลีนะครับนัดล่าสุดนะครับก็เป็นบอลกระชับมิตรนะครับก็ตัดไปนะครับ ส่วนนัดล่าสุดก็จะเป็นพบเจนัวนะครับ ก็จะเสมอ สองสอง นะครับ ก็จะเป็นสกอร์สูงสามนะครับ ต่ำสองนะครับ ก็ดังนั้นนะครับวันนี้ผมฟันธงให้อยู่สูงนะครับ สองลูกครึ่งควบสามนะครับ กดตอนนี้นะครับ เบี้ย ศูนย์จุดแปด นะครับ ผมกดไปแล้วนะครับ ส่วน เขาเคยพบกันมานะครับ ก็เป็นปี สองพันสิบหก นะครับ ก็อันนี้ก็ตัดไปได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น สี่ห้า ปีครับ ก็ถือว่านานมากนะครับ ก็สเต็ปผมได้ลงไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น เต็งเวโรน่านะครับ สูงสองครึ่งควบสาม สเต็ปสองเป็นวอลเลดัมนะครับ สเต็ปสามเป็นคัตมานะครับ เป็นบอลสวีเดนกับบอลฮอลแลนด์นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ